สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาบอกถึงวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการออกแบบเว็บไซต์ด้วยเครื่องมือ CDP ค่ะ โดย CDP นะคะย่อมาจาก Customer Data Platform ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหรือซอฟต์แวร์ที่จะคอยช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้ใช้งานที่เข้ามาจากหลากหลายช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียค่ะ มาดูกันค่ะว่าตัวเทคโนโลยี CDP นั้นมีการเก็บข้อมูลในส่วนใด และนำไปช่วยในการออกแบบเว็บไซต์ได้อย่างไรค่ะ หนึ่ง. ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นชื่อ เพศ อายุ ที่อยู่ หรืออาชีพการทำงาน เพื่อให้คุณนะคะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาวางแผนปรับปรุง และพัฒนาการออกแบบเว็บไซต์ของคุณให้เข้ากับผู้ใช้งานได้มากขึ้นค่ะ สอง. ข้อมูลเชิงลึกขยายความสนใจเฉพาะของลูกค้าค่ะ CDP นะคะสามารถขยายลักษณะเฉพาะของผู้ใช้งานได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่เรื่องอาชีพการทำงาน ไปจนถึงเรื่องของไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานค่ะ สาม. ข้อมูลเชิงปริมาณหรือเชิงพฤติกรรม ข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ จะช่วยให้คุณรู้ว่าผู้ใช้งานเหล่านี้ มีการซื้อหรือสนใจสินค้า และบริการต่างๆ มากน้อยแค่ไหนค่ะ และข้อที่ สี่ นะคะคือข้อมูลเชิงคุณภาพ หากคุณต้องการออกแบบเว็บไซต์ให้สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ดี การรู้ถึงข้อมูลเชิงคุณภาพจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้ดีมากขึ้นด้วย โดย CDP นะคะจะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งแต่แรงจูงใจ ไปจนถึงความพึงพอใจบนเว็บไซต์ของคุณค่ะ